ไปต่อกันที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ สุรินทร์ถิ่นเมืองช้างนั่นเองโอ้โหคุณผู้ชมจะพาไปดูขบวนคาราวานทีมงานของกู้ภัยใจพระอย่างพี่บิณฑ์พี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์สดๆร้อนๆค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเดินทางถึงจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่แล้วนะคะโดยทันทีที่ถึงค่ะพี่ท็อปพี่ไทด์เนี่ยก็เข้าไปกราบอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางผู้สร้างเมืองสุรินทร์และศาลประจำเมืองก่อนเลยค่ะท่ามกลางพี่น้องชาวสุรินทร์ที่มารอต้อนรับกันแบบคึกคักสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชมตามภาพที่เราเห็นนี่นะคะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองก่อนเลยสำหรับภารกิจเช้านี้ค่ะพี่บิณฑ์ได้เดินทางไปที่โครงการคชอาณาจักรเป็นที่แรกเลยนะคะพอไปถึงก็ได้มีการทำพิธีบวงสรวงใหญ่ค่ะโดยมีขบวนช้างหลายสิบเชือกเลยมารอต้อนรับอย่างอบอุ่นน่ารักมากๆดูพี่ท็อปพี่ไทด์ขี่ช้างเองเลย
เออ นะคะคึกคื้นจริงๆ
น่ารักมาก ซึ่งพี่บิณฑ์เองเนี่ยก็เปิดใจว่าจะนำเงินไปสร้างตำหนักช้างให้ใหม่ด้วยนะคะเบื้องต้นค่ะ2วันนี้ก็ใช้เงินไปประมาณ2ล้านบาทค่ะ
อืม
แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดก็2 ล้าน2 ล้านกว่าๆ2 ล้านขึ้นตลอดนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆท่านที่เข้ามาสนับสนุนนะครับ เข้ามาช่วยกันทำบุญนะครับ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นจุดใหญ่และลามกันไปลามกันไปไหนหมายถึงว่าหลายๆคนก็ออกมาทำมาช่วยกัน
อ้าวได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ชื่นอกชื่นใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมหลังจากนี้นะคะพี่บิณฑ์และทีมงานก็จะเดินทางไปวัดป่าอาเจียงอยู่ที่อำเภอวังทะเลนะคะแล้วก็บ้านท่าลาดเพื่อไปเลี้ยงอาหารช้างด้วยแล้วก็มอบเครื่องมือแพทย์ประจำโรงพยาบาลช้างรวมไปถึงเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็เงินช่วยเหลือค่ะโดยจะปฏิบัติภารกิจการจนถึงวันศุกร์ที่17กรกฎาคมก็คือวันพรุ่งนี้นะคะก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพค่ะกลับมาแล้วเนี่ยจะไปที่ไหนยังไงต่อเนี่ยเดี๋ยวต้องไปอัปเดตกันอีกทีเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการเดินสายช่วยเหลือช้างโหไปช่วยมาหลายจังหวัด
อืม ค่ะ เอ
มากและยังไม่หมดแค่นี้นะ
อ ลงพื้นที่ไปทีไรนะคะคือชาวบ้านน่ะในพื้นที่อะมันชุ่มชื่นหัวใจ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช ใจมันชุ่มชื้นเนาะมีความสุข
เอออะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวต่อ